นี่คือหลักฐานที่เมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะทางด้านของลูกสาวก็คือคุณแหม่มกับทนายส่งให้ทางช่องแปดดูบอกเนี่ยเห็นไหมคุณตาที่มีสมบัติห้าร้อยล้านเนี่ยดูเหมือนกับอาการแกผิดปกติจริงๆอันนี้คือเปลาะที่หนึ่งเปลาะถัดมาคุณผู้ชมฮะมันมีหลักฐานที่เขาเปิดที่นี่เป็นครั้งแรกนั่นก็คือผลตรวจร่างกายอย่าลืมนะฮะว่าแหม่มเนี่ยคือลูกที่ตากับยายจะขอสมบัติคืน แหม่มก็กับทนายความก็เลยส่งใบตรวจจากโรงพยาบาลกรุงเทพ โดยในใบตรวจเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะมีการระบุว่ามีอาการหลอนแล้วกลัวว่าจะมีคนอื่นมาทำร้ายหลักฐานชิ้นเนี้ย ล่าสุดเราก็ต้องเคลียร์นิดนึงเพราะเมื่อวานเนี้ยพี่ทนายของคุณแหม่มเนี่ยเขาส่งมาให้เราดูแล้วเขาก็บอกว่าเขารักษาคุณตาเนี่ยอย่างดีเลยวันนี้ปรากฏว่าทีมข่าวช่องแปดเราไปติดตามไปเจอกับทางด้านหลานของตานอก็คือคุณอาภาพัฒน์ วันนี้คุณอาภาพัฒน์เขาจะแจงอย่างนี้ฮะเปลาะที่หนึ่ง คลิป ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้ว่าแหม่มกำลังอ้างว่าคุณตาเหมือนกับเริ่มจะจิตใจเนี่ยไม่ปกติแล้ว ทีมงานกลางผังบุคคลที่เกี่ยวในครอบครัวนี้ขึ้นมาด้วยสิฮะเพราะประเด็นก็คือคุณผู้ชมฮะแหม่มเนี่ยจะเป็นอีกซีกหนึ่งเลยของคนในครอบครัวแล้วคุณแหม่มเขาก็มีเหตุผลเขาบอกว่าตอนที่จะต้องทำเรื่องกรณีการที่ขออนุบาลตากับยายเนี่ยนะฮะเขาก็มีลูกติดของคุณยายขวามือสุดเนี่ยเห็นด้วยแต่เรื่องนี้ที่มันอลวนก็เป็นเพราะว่าหนึ่งคุณตาป่วยสมองคุณตาเริ่มผิดปกติ มีทั้งคลิปที่เห็นว่าตาเนี่ย ผิดปกติแล้วก็มีใบยืนยันจากหมอ ปรากฏว่าวันนี้ทางด้านคุณอาภาพัฒน์กำลังบอกไม่จริงคลิปเมื่อวานที่คุณผู้ชมเห็นคุณตากำลังงัดห้อง เขาบอกว่าแกไม่ได้ปั้นเปือนแต่ตานอเจ้าของสมบัติห้าร้อยล้านเนี่ยเป็นอาการของคนแก่คนแก่คือเวลานอนแปลกที่แปลกถิ่นคุณตาเนี่ยจะเช็คกลอนประตูครับคุณผู้ชมฮะเป็นแบบนี้ประจำอยู่แล้ว และเราก็ถามบอกแน่ใจนะว่าเป็นอาการปกติหลานสาวยืนยันบอกจริงวันนี้หลานสาวส่งคลิปใหม่มาให้ช่องแปดโต้กับแหม่มอีกเปิดภาพคลิปใหม่ขึ้นมาเต็มจอสิฮะ ในคลิปใหม่ที่คุณผู้ชมจะเห็นนี่ภาพนี้จะอธิบายว่ายังไงตากับยาย
คือเขาบอกว่าหลังจากที่ทางครอบครัวได้มีโอกาสช่วยคุณตาคุณยายออกมาอยู่กับพวกเขาแล้วเนี่ยออกมาจากแหม่มแล้วพอไม่ได้อยู่บ้านแหม่มปรากฏว่าคุณตากับคุณยายไม่ได้มีพฤติกรรมแบบที่ทางทนายความของฝั่งแหม่มกำลังอ้างว่าคุณตาชอบไปงัดแงะตามกลอนประตูต่างๆคือเขาจะบอกว่าคุณตาเนี่ยเวลาสบายใจคุณยายเองเวลานอนในที่ที่ไม่มีห่วงอะไรเนี่ยท่านทั้งสองเองก็จะจูงมือกันไปแล้วก็ไปนอนกันแบบเนี้ยแล้วก็นอนปกติไม่ได้มีท่าทีว่าจะต้องไปกลัวว่าใครจะเข้ามาทำประตูหรือไปเปิดเข้าออกประตูตามที่ว่าทนายแหม่มบอกอะฮะ
ก็แสดงว่าคุณตาเองถ้านอนในห้องปกติ
อืม
คุณตาจะไม่มีอาการระแวง แต่ถ้าสมมุติว่าไปนอนต่างที่ในโรงพยาบาลนิสัยคนแก่อย่าเรียกว่าระแวงเลยเขารอบคอบใช้คำนี้ดีกว่าเขารอบคอบเขาจะต้องไปล็อกกลอนประตูขวามือคือภาพที่แหม่มลูกสาวกำลังบอกตาไม่ปกติซ้ายมือคือฝั่งหลานตาก็บอกว่าตาปกติ เห็นภาพใช่ไหมฮะสองมุมเนี่ยคุณผู้ชมฮะสองภาพเนี่ยมันจะมีความรู้สึกต่างกันเลยดังนั้นเนี่ยซ้ายมือเนี่ยทางฝั่งของคุณตาบอกเห็นไหมถ้าฉันนอนบ้านกับยาย ฉันก็ไม่เห็นต้องไปงัดประตูอะไรเลย ส่วนที่ขวามือที่แหม่มกำลังอ้างเป็นเพราะเขาต้องป้องกันว่าเขามานอนต่างที่ใครจะมาทำร้ายหรือเปล่าเลยต้องไปเช็คกลอนประตู